อ๋อ ฮ้อนๆจั่งซี้ พามาเล่นตมถ่อนแหล้ว บ่มีแนวอื่นทำบัดนี้ เบิ่งนี่เป็นพี่น้องแล้งคือกันบ่ แล้งคักเด้นี่ อันหม้องนี้เปิดน้ำใส่ซื่อเด้ครับนี่พอได้เล่นตม แต่ว่าออกไปลามนี่บ่ได้เลย ฮ้อนแล้ง หญ้าก็บ่มีกินตั้งแต่ข้าวโพดนะครับข้าวโพดสับ ไว้กันเกียกตม โดนๆออกมาเทื่อหนึ่งเนี่ยครับ หลายๆมื้อจั่งได้ออกเพราะว่า น้ำก็บ่หลาย ออก คันออกแต่ละเที่ยก็ เอาเข้ายาก เล่นดื้อตัวเล็กน้อย ออกมาแล้วก็ เข้าคอกยาก ดื้อ เนาะ ก็คันบ่เอาลงมาก็เหลือโตน ร้อนแรงร้อนอากาศร้อนแรง มื้อนี้เดือนมีนาแล้วปลายเดือนมีนา ร้อนจนว่าสิบ่มีหม้องสิอยู่แล้วโอ้ยเนี่ยเหลือโตนงัวควายก็เลยพามาโดนๆจั่งได้มาเที่ยหนึ่งดอก เกียกตมโอ้ก็มีความสุขดี <laughs> นะครับนี่ขี้ตมก็ บ่แม่นตมธรรมชาติเด้เปิดน้ำ ก๊อกนี่ล่ะใส่ให้เล่นเอา มันแล้งหลายเนาะ บ้านพี่น้อง แล้งคือทางบ้านป๋าโกบ่นี่โอ้ยแล้งคัก หญ้านี่แทบสิบ่ได้กินเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ตัดต้นกล้วยต้นกล้วยให้กิน ตัดต้นกล้วยให้กินไว้นำ ปลูกต้นกล้วยไว้หลายเติบตัดให้กินไว้นำ ทั้งกินต้นกล้วยทั้งกินเฟียงแหน่ กินข้าวโพดสับไปนำเน้นหนักทางเฟียงล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ตัวนี้ที่เล่นขี้ตมอยู่นี่ก็ท้องแล้วเดะนี่ ท้องได้สิสามเดือนแล้วสองเดือนกว่าแล้วสิสามเดือนแล้ว ลูกแรกเนาะอายุสามปี ผมทับลำโขงไว้แล้วนี่นี่ตัวที่ทับลำโขงแล้วนี่ นะครับ โอ้ก็มีความสุขเห็น ควายมีความสุขก็ มีความสุขตัวเนาะ ควายมันเย็นปล่อยเดือนหนึ่งโดนๆปล่อยกับพวกนี้แหละครับนี่แหละ <laughs> ก็อยาก ดื้อจักหน่อย บ่ใครอยากเล็มหญ้าดอกมีแต่ หญ้าก็บ่มีดอกหันดื้อ อยากเล่นอยากเล่นอย่างเดียวซะเกิน เล่นกับเปียกตมเท่านั้นแหล้วเนาะ อาหารก็บ่หลายก็เป็นจั่งซี้แหละเลี้ยงไปแหน่เนี่ยนี่นี่น้ำ ถัดจากบวกนั่นก็มาเบิ่งบวกนี่ใกล้ๆนี่แหละบวกนี่ปล่อยน้ำใส่หลายจักหน่อย พอได้ล้างขี้ตม ก่อนสิเข้าคอก นะครับ เนี่ย มันร่วมกันอยู่นี่แหละก่อนสิเข้า